Xenonmania สวัสดีครับ วันนี้พบกับรถ BMW X1 นะครับ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดไฟใหม่ให้รถคันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เพื่อแก้ไขปัญหาไฟหน้าไม่สว่างและระบบไฟหน้ามีปัญหานะครับ และสิ่งที่ได้มาหลังจากเปลี่ยนมาเลยนะครับ ก็คือความสว่างก็อัพความสว่างกว่าเดิมเป็นอย่างมาก สว่างไวลำแสงพุ่งนะครับ สว่างสะใจมากๆเลย และเราได้คัดเลือกสินค้าที่ดีที่สุดก่อนที่จะมาติดตั้งให้กับรถทุกคัน สร้างความโดดเด่นในทุกสถานการณ์ขับขี่ อย่าลืมนะครับ ไฟหน้าไม่สว่าง ระบบไฟหน้ามีปัญหา ต้องการอัพความสว่าง ทุกปัญหาเราแก้ไขได้ครับที่ Xenonmania